อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดสี่ถุงเอาไปให้หมดอย่าทิ้งไว้ตรงนี้ ลืมได้ไม่คือไม่จ่ายมาสองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบ เดี๋ยว หนึ่ง ห้า ห้าใบ ห้าห้าห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคกลับบ้านได้
เอาตั้งโอยี่สิบแล้วก็โหระพาครึ่งโลจ้ะ
โอเค
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่องคนขายเตี๋ยว เพิ่งกลับจากตลาด วันนี้ก็เดินไปอีกเช่นเคยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือต้องเดินไปแล้วก็เดินกลับ บรรยากาศมันครึ้มดีครับฝนไม่ตกแดดก็ไม่ออก มันเย็น และอย่างหนึ่งวันนี้คือซื้อของมาเยอะก็เลยเดินกลับมาจากตลาด กลับมาที่ร้านนะครับ เดินเล่นมาเรื่อยๆถามว่าเหนื่อยไหมก็ นิดนึงครับ แต่ก็ไม่เหนื่อยเท่ากับแดดออกอะเนาะ บรรยากาศข้างนอกตอนนี้ก็ ครึ้มอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกนะครับ นะครับ วันนี้ไม่มีแดด บรรยากาศมันครึ้ม แต่ภาวนาวันนี้อย่าให้ฝนตกเลย ให้บรรยากาศแบบนี้ไปทั้งวัน ครับผม เดี๋ยวผมขอ ทำน้ำซุป ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ
อืมจะได้ทาปากนะ เออพ่อค้านี่แม่
ไม่ทาปากเติมแก้มเหรอเป็น
เออ ยายไม่บอกเลยแม่ไม่ได้ทาปากยังก่อนแต่ว่าต้องบอกก่อน
ครับทาปาก
อันที่ว่าอันแม่ให้ฟังเนาะอันเพิ่นกำลังเฮ็ดอันลองอันนี่แหละเฮ็ด YouTube นี่ล่ะถ่ายลงเล็กๆน้อยๆเพื่อมัน
ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุน
กันอะไรอย่างเงี้ยรามเกียรติ์
บอกตามที่บอกว่าล่ะ บอกตามที่บอกว่า
อืม
อ่าพี่ขอโทษนะเดี๋ยวส่ง ถ้าร้านแต่เดี๋ยวมันเยอะอยู่
นี่เป็นเกาเหลา เนื้อน้ำตกนะครับ
มันแบบ นะ จ้าหกสิบบาทค่ะ
นี่คือเกาเหลานะครับ
ตักง่ายหรอก
เกาเหลาเนื้อน้ำตก
กดถ่ายแล้วเหรอ
ชามต่อไปก็คือเป็นเส้นเล็กเนื้อ น้ำตก พิเศษนะครับ นี่นะครับ
ถ่ายไปดูหน่อยยื่นก่อน เขาบอกตอนนี้กับพระท่านแล้วล่ะ
ไปพร้อมเสิร์ฟ ครับเพื่อนๆ และวันนี้เราก็ได้เวลาเก็บร้านแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะช่วงนี้ก็เวลาเท่าไหร่เที่ยงคืน เกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ เรา วันนี้เราขอเก็บร้านเร็ว ก่อนทุกวัน เพราะว่า เราเก็บร้านดึกแทบทุกวันเลย วันนี้ก็เลยแบบเออตกลงกัน ขอเก็บร้านเร็วนิดนึง ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามากด ไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิป ผมก็ยินดีตอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าอ่า ช็อตที่มันมีคลิปสั้น ที่ผมถ่ายลง แต่ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา คอมเมนต์อ่าเหมือนที่ผมพูดอะติดตามแล้วก็แชร์กดไลค์แต่ช่อง Subscribe ผมยังทำไม่เป็น เดี๋ยวผมจะพยายามทำนะครับ แล้วผมก็จะพยายามทำคลิป ใหม่เรื่อยๆ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาขึ้น ทุกวัน โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมก็จะพาไปเดินตลาด อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายตั้งแต่ ทางเข้าตลาดเลย จนถึงร้าน ขายผัก ผมจะพยายามที่จะถ่าย ให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอเค พรุ่งนี้ประมาณ สิบโมงเจอกันนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ